สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนทุกคนที่ติดตามกับช่างโอมเพียงนะครับวันนี้ช่างโอมเพียงก็มีเรื่องราวดีๆมานำเสนอให้กับพี่ๆเพื่อนได้รับฟังรับชมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นการนำเอาคำทำนายลักษณะอุปนิสัยนะครับของคนเกิดปีมะเมียนะครับหรือปีม้านะครับ คนเกิดปีมะเมียหรือปีม้านั้นธาตุไฟนะครับเป็นธาตุประจำปีเกิดนะครับเป็นสัญลักษณ์แห่งความสง่างามนั่นเองนะครับลองมาฟังกันดูนะครับสำหรับท่านหญิงและก็ท่านชายที่เกิดในปีมะเมียหรือปีม้านะครับกับคำทำนายลักษณะอุปนิสัยกันดูนะครับส่วนไหนดีก็ลองนำไปปรับใช้นะครับสิ่งไหนไม่ดีก็ไม่ต้องนำไปนะครับฟังไว้เฉยๆนะครับมาฟังของท่านชายกันก่อนนะครับสำหรับชายใดที่เกิดในปีนี้นะครับชาติชะตามักจะเป็นบุคคลที่มีปรีชาญาณสามารถในทางศิลปะวิชาการต่างๆนะครับ เป็นคนเปิดเผยร่าเริงสนุกสนานแม้จะตกอยู่ในฐานะยากดีมีจนขนาดไหนก็หัวเราะยิ้มแย้มอยู่ได้ตลอดเวลานะครับและพอใจอยู่ในแวดวงล้อมที่มีเพื่อนฝูงคบหาอยู่มากๆนะครับกล้าได้กล้าเสียนะครับอาจจะกล่าวได้ว่าคนในปีนี้ส่วนใหญ่จะไม่มีความทะเยอทะยานหรือมักใหญ่ไฟสูงเท่าไรนักนะครับพอใจในสภาพที่ให้ความสุขและความสนุกสนานร่าเริงเวลามีเคราะห์หรือทุกข์จึงมักจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆไม่รุนแรงต่อชีวิตเป็นเหมือนความฝันไปชั่วขณะหนึ่งแค่นั้นเองนะครับสำหรับชายใดนะครับที่เกิดในปีมะเมียหรือปีม้านี้นะครับก็ลองฟังดูนะครับแล้วก็นำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของท่านได้นะครับว่าตัวท่านเป็นแบบที่ว่าคำทำนายทำนายไว้หรือเปล่านะครับ ต่อมาก็เป็นคำทำนายลักษณะอุปนิสัยนะครับของท่านหญิงนะครับหญิงใดที่เกิดในปีม้าหรือปีมะเมียนี้นะครับก็ลองมาฟังดูนะครับ สำหรับหญิงใดนะครับที่เกิดในปีนี้โดยทั่วไปมักจะเป็นบุคคลที่จัดจ้านในการสังคมนะครับและการเจรจาในการซื้อขายคล่องแคล่วมีสติปัญญาเฉลียวฉลาดนะครับ ไม่ค่อยจะยอมเป็นเบี้ยร่างใครและไม่ยอมที่จะให้ใครล่อลวงได้ง่ายนะครับเป็นคนมีความจำดีมีเพื่อนฝูงมากและมักจะได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนๆด้วยดีนะครับ โชควาสนาของคนเกิดในปีนี้เมื่อเล็กจะมีความสุขสบายดีหรือเกิดในครอบครัวที่เป็นหลักเป็นฐานดีนะครับแต่พอเริ่มจะพ้นจากอกพ่อแม่ไปแล้วจะพบกับความลำบากอยู่หลายปีนะครับต้องต่อสู้กับชีวิตกับการดำเนินชีวิตที่มีการเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆจนกว่าอายุจะพ้นสามสิบปีขึ้นไปถึงจะดีนะครับสำหรับท่านหญิงที่เกิดในปีมะเมียหรือปีม้านั่นเองนะครับและทั้งหมดนั้นก็เป็นคำทำนายลักษณะอุปนิสัยนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านหญิงหรือท่านชายนะครับก็ลองฟังดูนะครับ และลองนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันนะครับส่วนไหนที่ดีๆนะครับส่วนไหนที่ไม่ดีก็อย่างที่บอกนะครับฟังไว้เพื่อรู้แค่นั้นก็เป็นพอนะครับสำหรับคลิปนี้ก็นำมาฝากอีกเช่นเคยนะครับฝากกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องโอมเพียงของเรานะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม